เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม Sxngdu นะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ บางคนก็ใช้ไลน์เรนเจอร์ไม่ได้โปรไม่ได้นะครับมันเป็นบั๊กเนาะผมได้ทำการแก้ไขไปแล้วเนาะ โอเค เราจะมาพูดในเรื่องของการ สคริปต์ออนไลน์นะครับสคริปต์ออนไลน์นี่มันจะเป็นสคริปต์แบบว่า เขาเรียกไงอ่ะผมทำไว้สำหรับแบบคนที่แบบ อยากได้สคริปต์ไวอัปเดตไวเกมไวอะไรพวกนี้มันจะมาไวกว่าเพื่อนเลยครับ เพราะว่าตัวนั้นมันเป็นออนไลน์เนาะผมเอาขึ้นเว็บออนไลน์ไว้ก่อนไง คือแบบรันปุ๊บ รันปุ๊บก็อัปเดตรันปุ๊บก็อัปเดตเลยอะไรอารมณ์ประมาณนั้นเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าตามันเป็นยังไงนะ แป๊บนึงนะกดเลือกค่าอะไรก็ได้ครับอันนี้ไม่เกี่ยวเดี๋ยวแป๊บนึงผมหาไฟล์แป๊บนึงนะ ผมไม่มั่นใจว่าผมเอาขึ้นมาหรือยังในโฟลเดอร์นี้เนาะ น่าจะยัง ปึ๊บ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 ยังน่าจะยัง เดี๋ยว ผมเอาขึ้นมาแป๊บนึงวิธีการเอามาก็คือนี่กดบวกตรงนี้นะครับสำหรับใครที่มีแอป จำลอง Android เนาะ คือแอปนี้มันเอาออกจาก Play Store ไปแล้วนะทุกคนใช่แอปนี้มันเอาออกไปแล้วเนาะ ก็แบบว่าก็ใครที่ยังมีแอปอยู่ก็โชคดีไป สำหรับ ใครที่ไม่มีแอปก็ลองโหลดแอปอื่นมาเล่นดูได้นะครับ โอเค นี่ครับมันจะเป็นตัวนี้นี่มันจะเป็นตัวนี้นี่ โอเค เรา มาหาก่อน ปึ๊บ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  ไหนว่านี่มันจะเป็นตัวนี้นี่ชื่อมันจะเป็นงี้ โอเคเรากดปฏิบัติครับ นี่เมื่อกดปฏิบัติเสร็จมันจะเป็นอย่างนี้นะทุกคนให้เรากดใช่ นี่ครับมันจะขึ้นมาแล้วเซิร์ฟเวอร์ปกติเนาะครับเพราะว่าตอนนี้ยังเปิดเซิร์ฟเวอร์อยู่มันยังเปิดปกติเนาะ ปึ๊บ พอมันเงียบไปอย่างนี้นะครับให้ทุกคนกด GG ทีหนึ่งนะปึ๊บมันก็จะเด้งนี่ รหัสผ่านสมัครรหัสผ่านแล้วก็วิธีสมัครรหัสผ่านนี่ครับตามนี้เลยนะทุกคน โอเค ในที่นี้เราผมจะเข้าให้ดูเนาะว่าตอนนี้อัปเดตเกมอะไรบ้างเข้าสู่ระบบเนาะ นี่ ID นี้ถ้าใคร ID นี้เป็น ID แจกนะครับลองดูเนี่ยแต่ถ้าใครอยากมีเป็นของตัวเองไม่ต้องวุ่นวายแบบคนอื่นแย่งใช้อะไรอย่างนี้นะครับให้สมัครเนาะ นี่ครับ จากนั้นกดตกลงนะ นี่เห็นไหมเซิร์ฟเวอร์ปกติเมนูสคริปต์เกมล่ะเรากดตกลงเสร็จปุ๊บนี่ก็จะมาแล้วครับ เห็นปะ มีเกมROV 32 บิต แล้วก็ ไลน์เรนเจอร์ Free Fire Tower of Defense เอ้ย Final Fantasy แล้วก็ Genshin Impact PUBG แล้วก็ Cookie Run เนาะ โอเคว่าด้วยเรื่องROV นะครับ ROV ผมได้อัปเดตนี่มุม 90 องศากับ hack ไว้แล้วเนาะ เดี๋ยว เราต้องเลือกเกมก่อนนะครับ นี่ เราต้องกดไปตรงนี้เนาะ แล้วก็ search เกม เดี๋ยวเราไป search ในเกมกัน โอเค เราก็มาอยู่ในหน้าเกม ROV กันแล้วครับ อันนี้เป็นเซิร์ฟไทยนะครับย้ำว่าเซิร์ฟไทยเนาะแบบว่าลองเข้าเซิร์ฟไทยดู โอเค GG อยู่นี่นะครับทุกคน เดี๋ยว เราเข้าไปโหมดทดสอบเนาะ เพราะว่าแบบ ลอง test ดู ส่วน hack map เนี่ย ผม มันเป็นเวอร์ชันใหม่อะผมยังไม่ได้อัปเดตนะ ผมบอกไว้ก่อน เพราะว่าแบบว่า ไม่ได้ทำเลย โมทำเกมอื่นอยู่ด้วย พวกไฟ พวกเนี่ย Tower Defense ก็นั่งทำอยู่ ใช้เวลาสักพักนึงอะทุกคน เอาเอลาดอร์แล้วกัน ตัวอะไรก็ได้ตัวหนึ่งไปกดเลย จากนั้นนะครับ หาค่าที่เยอะที่สุดนะ เนี่ยเรา หาค่านะครับ นี่ ครับ MB 614นี่600กว่านี่ก็คือค่าตัวเกมนะ เราต้องหาให้เจอก่อนนะครับ โอเค เมื่อเข้าสู่หน้า map นะ มันจะแบบแหลกๆนิดนึง โอเค ไม่แหลกละ โอเค เรากด run เลย run สคริปต์นะครับ สคริปต์ online นะตัวเนี้ย โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจากนั้นกดเช็คเข้าสู่ระบบนะครับ รหัสผ่านเข้าไปเลย รหัสผ่าน อย่างที่บอกไปรหัสผ่านมันเป็นรหัส Sxngdu นะครับ เป็นรหัสแจกนะ รหัสตัวเนี้ย SNGDU นะครับ แล้วก็เวลาเข้าเนี่ย มันจะเข้าแย่งกับคนอื่นนะครับ แนะนำว่าให้สมัครดีกว่า เพราะว่าเป็นการสนับสนุนผมด้วยเนาะ ผมไม่ได้อะไรมากหรอก แต่แค่แบบ เขาเรียกไงอ่ะ สมัครมันจะดีกว่าเนาะ เพราะว่ามันจะไม่แย่งกันอ่ะ เพราะอันนี้มันเป็นรหัสฟรีเนาะ แล้วก็นี่เข้า ROV 32ถ้าทุกคนเปิด hack map นะครับ มันก็จะเปิดไม่ได้นะ ฟังก์ชันมันจะมี hack map แล้วก็ auto วง auto win ฟังก์ชันเพียบเลยนะครับ ในตัวนี้ แต่มันเขาเรียกไง เปิดไม่ได้เพราะว่าผมปรับปรุงอยู่เนาะ โอเค เราไปปรับ 90 องศากัน โอเคเมื่อมาอย่างนี้ครับ ให้พิมพ์รหัสผ่าน Sxngdu นะครับ sngdu เนาะ เราก็ตกลงปึ๊บปึ๊บ ทดสอบเกม RoV นี่ สมมุติผมจะปรับสัก6อันนี้เป็นปรับพื้นฐานเนาะ6/6เนาะ6/6แล้วก็กดนี่ครับ จากนั้นกดตกลงเนาะ ปึ๊บ ให้มันประมวลผลค่าแป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเค เมื่อประมวลผลเสร็จนะครับ ให้เรากดตั้งค่าเนาะ กดปรับมุมมอง นี่ ติดบั๊กอ้าว กดกลับไม่ได้ โอเค มันยังติดบั๊กอยู่แป๊บหนึ่งนะ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง โอเค เรามาปรับใหม่นะ แบบแป๊บหนึ่งนะ6/6 6/6นะกดปึ๊บ กดตกลง ปึ๊บ มีค่าว่าจะรันหาค่าแป๊บหนึ่งนะ โอเค ปึ๊บปึ๊บ โอเค จากนั้นครับ ให้เราปรับเลย มาแล้ว มันก็จะมาเป็นอย่างนี้นะ เห็นปะ เป็นระดออะไรเงี้ย แบบปรับงี้ปรับไปปรับมา โอเค ถ้าสำหรับใครที่แบบว่า เขาเรียกไง รันไม่ได้นะครับ ให้ผมแนะนำว่าให้ เดี๋ยวผมจะทำลิงก์โหลดไว้ในนี้นะ ถ้าแบบใครทำไม่ได้เนาะ โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ บ๊ายบาย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ไป